นี้เนี่ยเขามีความรู้สึกว่าวันนี้รัฐบาลเนี่ยส่งคนเสื้อแดงเนี่ยมาปั่นป่วนมาก่อกวนหรือไม่ยังไงเขาว่าอย่างนั้นคุณ
ก็
อ่า
เรืองไกรมองยังไงฮะ
ก็เป็น <coughs> ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนนะนะฮะอันนี้คงห้ามกันไม่ได้โดยเฉพาะที่ยิ่งเพิ่งฟังรายการเมื่อวานไปกรณีที่เอาเรื่องของที่คุณสุเทพไปเบิกความเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนคงยิ่งรับไม่ได้นะครับก็
ค่ะ
อืม
ก็เช่นเดียวกันนะคือเราน่าจะเรียกร้องว่าทางคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพเนี่ยก็น่าจะ ยอมรับนะในสิ่งที่ได้กระทำไปหรือมีความรับผิดชอบที่ได้กระทำไปอะไรเงี้ย
ครับ
มันน่าจะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ
ครับ
มีความเห็นอกเห็นใจมากกว่าที่จะเป็นลักษณะที่ปรากฏออกมาก็คือประชาชนจะคิดจะแค้นนะฮะเพราะไปไหนมันก็ลำบากอยู่นะครับ
แหม คุณเรืองไกรครับแต่คุณอภิสิทธิ์ให้สัมภาษณ์นะครับว่ารัฐบาลอยู่เบื้องหลังในกรณีที่ชาวบ้านมาโห่ไล่
ก็เนี่ยฮะเป็นวาทกรรมที่ที่ยัง
ทำไมเป็นอย่างนั้น ครับ
เบี่ยงเบนประเด็น
ครับ
นะครับเราบอกว่าเออผมขอโทษประชาชนแล้วก็จะต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรมต่อไป
อืม
นะฮะไอ้อย่างเงี้ยมันจะทำให้อารมณ์ของพี่น้องที่รุ่มร้อนอยู่เนี่ยอาจจะเย็นลงได้
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้ายังเห็นว่าเขามีกองไฟเอาน้ำมันไปราดต่อเนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นปัญหา
ครับ
นะครับยิ่งคนที่เขาบอกว่าเขามากันเองเนี่ยเขามีความรู้สึกด้วยตัวเขาเองไม่เกี่ยวกับรัฐบาลก็ยิ่งจะไปสุมไฟโกรธให้เขามีอารมณ์มากขึ้น
ครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็น่าจะน่าจะคิดได้เองอะนะ
ค่ะ
ครับ
ครับไม่น่าจะต้องให้คนชื่อเรืองไกรไปแนะ
ค่ะก็เปรียบเทียบเหมือนกรณีของเท่งเถิดเทิงนะคะคุณเรืองไกรเพราะว่าอย่างกรณีพูดในงานวันเกิดของคุณณัฐวุฒิเรื่องอยากเห็นท่าน
นะ อ๋อฮะฮะ
ครับ
ทักษิณกลับบ้านเนี่ย
ครับ
ครับ
นะคะก็กลายเป็นประเด็นว่าแบบโดนสลิ่มกลุ่มสลิ่มนี่โจมตีในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์ก
อืม
ว่าโอ้โหเนี่ยเห็นไหมจนกระทั่งบางคนที่บอกว่าเป็นกลุ่มสลิ่มก็จะว่าโอ้เมื่อก่อนเคยชอบเท่งตอนนี้เลิกชอบแล้วคือมันเป็นเรื่องแบบ คือมันเป็นสิทธิ์ส่วนตัวในการจะแสดงความเห็นแต่ว่ากลับกลายมาเป็นประเด็นทางสังคมในตอนนี้
ไปกดดันทาง Workpoint ด้วยนะแต่ผมเข้าไปอ่านในโซเชียลมีเน็ตเวิร์กเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าทางกลุ่มสลิ่มเนี่ยก็โทรไปที่
นะ
Workpoint จนเท่งเนี่ยต้องออกมาแถลงข่าวเลยแล้วก็บอกว่าพูดไปเพื่อเอาใจเจ้าภาพอย่างว่าอย่างนี้อย่างนั้นคุณเรืองไกรมองยังไงกับประเด็นตรงนี้กับการกดดันคือวันนี้ศิลปินดารานักร้องมากมายนะที่รักและศรัทธาในฝ่ายประชาธิปไตยแต่กลับกลายว่าถูกกดดันแบบนี้ก็เลยไม่ได้ไม่ได้มีความรู้สึกที่จะแสดงออกจากความรู้สึกอย่างที่แท้จริงของตัวเอง
อืม อ๋อ คือคือบางครั้งก็อาจจะมองได้ว่าตัวคุณเท่งเองเนี่ยก็ไม่เข้าใจเรื่องของ
ครับ
ประชาธิปไตยเท่าที่ควรไม่ได้ติดตามข่าวสารนะครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาคิดยังไงกับกรณีของท่านนายกทักษิณ
ครับ ครับ
นะคนส่วนใหญ่ก็เข้าชื่อ <coughs> ขอถวายฎีกาไปตั้งหลายล้านรายชื่อ
เกือบห้าล้านนะฮะครับ
นะครับนะฮะอันนี้คือไม่เข้าใจแต่ไปคิดเพียงแต่ว่าเ,
ครับ
เพื่อเอาใจตัวเองเป็นนักแสดงนะครับก็เธอพยายามที่จะเกาะกระแสเข้าไป
ครับ
นะฮะพอโดนโต้กลับมาก็มีเหตุผลที่ตอบไม่ได้นะครับก็เลยบอกยิ่งยิ่ง
ค่ะ
ออกนอกลู่นอกทางมากไปหน่อยผมบอกว่าการที่คนจะไปบอกว่านะฮะอยากให้นายกทักษิณกลับบ้านก็เป็นความรู้สึกเหมือนคุณเฉลิมพูดอ่ะภายในสิ้นปีรองนายกเฉลิมก็บอกก็ไม่เห็นเป็นไรผมก็พูดนะผมก็พูดกันในหมู่ผมบอกว่าผมเนี่ยมีเรื่องตรวจสอบกับท่านทักษิณเนี่ยสมัยท่านเป็นนายกยิ่งใหญ่เนี่ยเราก็ตรวจสอบกับท่าน
อืม
แต่เราผมไม่ได้มีความคิดความแค้นกับท่าน
ครับ
นะฮะผมก็บอกว่าเมื่อตรวจสอบแล้วอะไรใช่เราก็บอกว่าเออเรื่องนี้ควรเข้าสู่กระบวนการปกติแต่วันนี้เนี่ยนะผมก็ยังบอกว่าวันนี้ผมไม่ได้คิดว่านายกทักษิณควรอยากให้ท่านกลับบ้านนะ
ครับ ครับ
ผมบอกว่าท่านนายกทักษิณควรได้รับความเป็นธรรมก่อน
ครับ
นะครับควรได้รับความเป็นธรรมจากกระบวนการตรวจสอบเพราะกระบวนการตรวจสอบเนี่ยก็ฟังเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้ว่าการตรวจสอบครั้งนี้มันมาจากอำนาจของทหาร
ค่ะ
ครับ
ไปตั้งคตสขึ้นมาคตสหนึ่งไม่ถูกใจนะครับก็ไปคุยกับพลเอกสนธิพลเอกสนธิก็รู้เรื่องนี้ดีนะครับเราก็บอกว่างั้นล้มคตสหนึ่งนะครับตั้งคตสสองขึ้นมานะให้เกียรติท่านสวัสดิ์โชติพานิชเป็นประธานแต่เชื่อว่าลาออกแน่
ครับ
ค่ะ
ครับ
สิบสองก็เลยเหลือสิบเอ็ด
ครับ
นะฮะอันนี้เนี่ยท้าความกันได้เลย <coughs> นะครับตอนนี้เมื่อกระบวนการไม่เป็นธรรมเนี่ยเช่นคดีภาษีเนี่ยนะ
ค่ะ
มันควรจะเรียกเก็บภาษีนะครับก็ไปเอาโทษทางอาญามากำกับ
ใช่ค่ะ
ครับ
เห็นไหมคุณคุณบรรณพจน์คุณหญิงพจมานก็โดนไปลูกก็เลขงเลขาโดนไปในที่สุดศาลก็อุทธรณ์ก็ยกขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
อัยการก็ไม่ไม่อุทธรณ์นะครับในกรณีของท่านทักษิณเนี่ยก็คือเลือกนะครม.เนี่ยคนไหนเคลียร์ได้ไม่เกี่ยวนะท่านชุมพลเคยบอกว่าโอ้โหตอนนั้นพลังมันกดดันมหาศาล
ไม่
อืม
นะไม่เชื่อยุบพรรคเห็นไหมชาติไทยโดนยุบไปอันนี้เมื่อบอกว่า
ครับ
นายกทักษิณเนี่ยจะต้องอยู่นอกกรอบการเมืองมาต่อสู้ไม่ได้ก็ที่ดินรัชดา
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะตอนนี้ถ้ามองว่าเงินขายหุ้นเนี่ยนะเป็น กองทุนสำหรับเคลื่อนกำลังเสื้อแดง
ครับ
นะกระบวนการที่ตั้งสอบสวนขึ้นมาเพื่อยึดทรัพย์มันก็เกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ว่ากันไปก็เมื่อเมื่อมีคำพิพากษานะฮะท่านก็ต้อง หลบออกไปแต่ถามว่าหลบไปเพราะว่ายอมรับโดยดุษฎีว่าท่านถูกตรวจทุจริตไหม
ค่ะ
นะท่านถูกยึดทรัพย์จากราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้นในตลาดเนี่ย
อืม
มันชอบไหม ผมเองผมก็เห็นด้วยนะว่ามันไม่ชอบ
ไม่ชอบค่ะ
ครับ
นะครับผมไม่เห็นด้วยกับกับวิธีการที่ทำอย่างนี้แต่ว่าเมื่อศาลตัดสินทุกคนก็ยอมรับแต่ว่าเขาก็พยายามจะเรียกร้องความเป็นธรรมขึ้นมาผมถึงบอกว่าวันนี้ผมไม่เคยเรียกร้องบอกว่าอยากให้ท่านกลับบ้านนะฮะถ้ากลับบ้านมาโดยที่มาบอกว่าเอ้ยความผิดนั้นเนี่ยผมผมรับก็ได้แต่ว่าขอปรองดองขอนิรโทษไอ้เรื่องนี้ผมไม่เห็นด้วยนะฮะผมบอกว่าต้องกลับไปสู่จุดเดิมจุดที่บอกว่าท่านทักษิณต้องได้รับความเป็นธรรมคืนก่อนพูดอย่างนี้ไม่ต้องบอกว่านี่วันเกิดคุณปอยคุณพ็อกเก็ตนะพูดโดยหัวใจของคนชื่อเรืองไกรพูดด้วยหลักการว่าท่านทักษิณต้องได้รับความเป็นธรรมตรงนี้ก่อน
ครับ
แต่สิ่งที่ได้รับความเป็นธรรมผมไม่ได้รับประกันว่าสิ่งที่ท่านบริหารประเทศมาทักษิณหนึ่งทักษิณสองเนี่ยถูกทุกเรื่อง
ค่ะ
ครับ
นะครับเรื่องไหนว่าไปไม่ถูกก็เอามาตรวจสอบกันแต่ต้องกระบวนการปกติ
ต้องเป็นขบวนการปกติ
ไม่ใช่คุณตรวจสอบไม่ได้แล้วคุณก็บอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้ไม่ใช่
ค่ะ
หวยบนดินนะรถแอร์พอร์ตลิงก์
กลายาง
กายาง
ซีทีเอ็กซ์ ก้ายางนะ เอ็กซิมแบงค์นะอะไรต่างๆก็เป็นกระบวนการปกติ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าโอ้โหกรรมการกับฝ่ายตรงข้ามไปจับมือกันแล้วก็บอกว่าทหารปฏิวัติแล้วก็
ไม่ผิด
ปักปักชื่อไว้หน่อย
ครับ
อย่างนี้ผมถามพี่น้องประชาชนทั้งประเทศอ่ะทั้งเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยนะฮะจะไปตราหน้าผมในที่ไหนก็ได้นะครับถามว่ามันเป็นธรรมตรงไหน
ค่ะ
ครับ
ผมพูดเรื่องนี้นะพูดชัดๆแล้วมันจำเป็นต้องไปพูดถึงท่านทักษิณไม่ต้องโทรไปหาท่านด้วยเพราะไม่เคยคุยกัน
ค่ะ
ทางโทรศัพท์ไม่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 เคยรู้เบอร์รู้อะไรเลยนะฮะแต่วันไหนท่านโทรคุยด้วยเนี่ยจะมาเล่าให้ฟัง
มีเบอร์ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าเราพูดในหลักการว่าถ้าวันนั้นเนี่ยคดีภาษีก็สู้กันไปแต่พอภาษีเนี่ยไปเอาความอาญา
ครับ ครับ
อืม
นะฮะอย่างภาษีเนี่ยก็ไม่ได้เก็บภาษีเนี่ยถ้าคิดว่าไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ถ้าบอกว่าซื้อถูกไปขายในตลาดขายแพงขายในตลาดผมก็บอกไม่เสียภาษีเห็นด้วย
ค่ะ
แต่ซื้อข้างนอกผมว่ามันมีประเด็นภาษีผมไม่เห็นด้วยกับดอกเตอร์สุวรรณ
อืม
ที่ไปแนะนำท่านก็ว่ากติกาอยู่แค่นี้ตอนนี้มันเลยเถิดไงเลยเถิดเพื่อจะกันแม่นายกทักษิณเนี่ยเป็น
ครับ
เข้ามา
ผู้บริหารประเทศ
ค่ะ
ครับ
คนก็เลยยิ่งลักษณ์นะเมื่อคนยิ่งลักษณ์นายกทักษิณก็เลยเอายิ่งลักษณ์มาเป็นนายก
ยิ่งลักษณ์
ค่ะยิ่งรักษณ์
รัฐมนตรี
ก็เลยกลาย
ค่ะ
นะครับ
มาเป็นยิ่งลักษณ์ทักษิณยิ่งลักษณ์ทักษิณไปเลยนะ
ก็ก็เหมือน ค่ะ อีกอีกประเด็นหนึ่งค่ะคุณเรืองไกรเขาบอกว่า
ก็เลยเป็น
ครับ
กรณีกล้ายางเหมือนที่คุณเรืองไกรบอกว่าถ้าเกิดอยู่ในสภาวะที่ปกติเนี่ยกล้ายางเนี่ยในเนวินชิดชอบเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ถูกดำเนินคดีแต่ว่าพยาน
ครับ
กลายเป็นแก้วสันอติโพธิคนก็ไปบอก
อ๋อไม่ใช่เลยฮะอันนั้นอันนั้นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าต้องไปดูว่าก้ายางเนี่ยบริษัทไหนเกี่ยวข้อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วบริษัทที่เกี่ยวข้องเนี่ยผมไม่รู้ว่าขายเป็ดขายไก่หรือเปล่านะ
อ่าอัน
โอ
อ่าแต่ว่า
นี้มันจะเชื่อม้โยงเปล่า
มันมีหลายธุรกิจนะฮะในบริษัทเดียว
ใครเป็นประธานหรือเปล่า
นั่นนะคะ
ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
นะฮะถ้าคนเป็นประธานบอกว่าเอ๊ะ
กล้ายางถูก
คุณเรืองไกรก็เลยมองว่าวันนี้เนี่ยอยากฮะท่านทักษิณนั้นได้รับความเป็นธรรม
บริษัทนี้ข้ามไปหน่อย แน่นอนนะฮะ
ได้รับความ
คือ
แน่นอน
เป็นธรรม
คืองงว่าบริษัทขายเป็ดขายไก่แต่มาขายกล้ายางเลย
ครับ
คือการจะตรวจสอบนายกทักษิณหรือนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยผมถือว่าเล่นกติกา
ครับ
กีฬาเนี่ยต้องแฟร์ๆกันก่อนนะ
ครับ
ค่ะ
ครับลงมาเล่นกันแฟร์ๆเนี่ยผมบอกว่าอย่างนี้ผมก็ไม่ได้บอกว่าผมจะต้องรับประกันว่าท่านจะถูกทุกเรื่อง
ครับ
นะครับนายกผู้บริหารไปจะไม่ผิดเลยเนี่ยผมก็ไม่ได้รับประกันเรื่องนั้น
ค่ะ
ครับ
แต่ก็บอกว่าถ้าขบวนการเนี่ยมันยังไม่มีเหตุนะครับจะไปบอกว่ามันมีเหตุไม่ได้เหมือนปปชเนี่ยมาบอกโอ้โหเงินกู้สามสิบล้านเนี่ยสองอาทิตย์จบ
อืม
เราก็พูดในรายการว่ามันเป็นไปได้ยังไง
<laughs> ค่ะ
เห็นไหมฮะในที่สุดก็ถอยกันไปเพราะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าภาพเนี่ยว่ามันมี
ค่ะ
หน่วยงานองค์กรอิสระหรือศาลเนี่ยนะบางหน่วยหรือตุลาการเนี่ยบางทีทำปฏิบัติหน้าที่แล้วเนี่ยประชาชนมองออกว่ามันมีเหมือนกับการเมืองซ่อนอยู่ในนั้นหรือไม่
ค่ะก็
ครับ
นะครับ
คือเหมือนกับกรณีที่กู้เงินสามสิบล้านสองอาทิตย์เสร็จแต่ว่าปรสนะคะหลายปีเลยยังไม่เสร็จ
สิบห้าปียังเอาไม่อยู่เลย
สิบห้าปีนะครับ
นะคะ มาติดตามเรื่องของนะคะเหตุการณ์ที่จะเตรียมพร้อมในเลือกตั้งล่วงหน้าในวันพรุ่งนี้ของเขตดอนเมืองนะคะทางด้านของนายสุพจน์ไพบูลย์ค่ะประธานกกตกรุงเทพมหานครก็เปิดเผยนะคะหลังจากที่มีการเตรียมการเลือกตั้งล่วงหน้าปรากฏว่ามีคนมาลงชื่อเลือกตั้งล่วงหน้าเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าคนเท่านั้นเอง นะคะจากผู้มีสิทธิ์ทั้งหมด หนึ่งแส แปดหมื่นแปดพันสามสิบหก คน ซึ่งถือว่าน้อยมากหากเทียบกับการเลือกตั้งใหญ่ที่ผ่านมาที่มีผู้มาลงทะเบียน หนึ่งพัน คนค่ะ ซึ่งวันนี้ผู้ที่ไม่ได้มาลงทะเบียนจะไม่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งล่วงหน้า โดยหน่วยเลือกตั้งจะมีเพียงหน่วยเดียวที่สำนักงานเขตดอนเมืองเปิดหีบตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา อยากให้พี่น้องไปติดตามท่านนายกรัฐมนตรีตอนที่ไปหาเสียงช่วยคุณแซม
ครับ
ครับอ่า
ยุรนันท์ด้วยเนี่ยนะคะ
อ่า
ครับ
ก็จะได้เห็นว่าท่านนายกเองก็เดินทางไปหาเสียงช่วยตั้งแต่ตอนค่ำๆเห็นไหมคะไฟเฟยก็เริ่มจะเปิดกันแล้วนะคะ
นั่นนะครับ
ครับ
หลัง สิบเจ็ดนาฬิกาไปแล้วนะท่านผู้ชมครับที่ท่านนายกลงพื้นที่นะ
อืม
นะในการที่จะไปช่วยคุณแซมยุรนันท์นั้นหาเสียงนะครับ
ค่ะซึ่งนะคะการเลือกตั้งจริงจะมีขึ้นในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาทางกกต.กรุงเทพมหานครก็มีเป้าว่าผู้ที่จะออกมาใช้สิทธิ์ก็น่าจะไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบค่ะซึ่งการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาก็มีผู้มาใช้สิทธิ์ถึงร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งสอง ก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศว่าเป็นอย่างไรภาพรวมก็ตอนนี้สถานการณ์กกต.เองก็แจ้งบอกว่ายังมีความสงบเรียบร้อยอยู่ไม่มีการแจ้งหรือร้องเรียนการกระทำความผิดทางกฎหมายเลือกตั้งแต่อย่างใดถือว่าเป็นนิมิตหมายกกต.ว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะแล้วหลายฝ่ายค่อนข้างกังวลในเรื่องของพื้นที่ดอนเมืองว่าจะเป็นพื้นที่ที่มีการแข่งขันที่รุนแรงครั้งนี้ผู้สมัครจากสองพรรคใหญ่ก็ยังอยู่ในกรอบกฎหมายกำหนดค่ะ นะคะก็มีการปราศัยกันในวันนี้ที่วิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองกกต.กลางจะมีการจัดเวทีปราศัยให้ผู้สมัครทั้งสิบคนมาร่วมกันแสดงวิสัยทัศน์ในเวลา
ครับ
สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
ครับ
ก็เป็นเลขเลขสวยทั้งคู่นะเลขแปดเลขเก้านะครับเลขเก้าก็เอ่อเป็นเลขเดิมที่คุณพงศพัฒน์เคยได้นะฮะเลข
เก้า ใช่ค่ะ
โอ้
แปดก็คือเลขของคุณสุขุมพันธ์หารสอง
ค่ะหารสอง
อ่าสิบหกหารสองเหลือแปดนะฮะก็ไม่รู้
ค่ะ
ครับ
ว่าจะมีนโยบายเร่งด่วนแปดข้ออะไรหรือเปล่าก็ว่ากันไปนะพี่น้องประชาชนในเขตดอนเมืองและที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในพื้นที่ดังกล่าวนะครับก็ใช้ดุลพินิจเลือกเอานะครับแล้วก็ผู้สมัครไม่ได้มีแค่สองคนนะครับก็มีมากกว่านี้นะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
รักใครชอบใครก็ไปใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญกัน
ค่ะนอกเหนือจากนี้ยังมีวาระประชุมของท่านนายกยิ่งลักษณ์นะคะประชุมเรื่องของประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษค่ะในประเด็นคงจะไม่ไกลในเรื่องของรับจำนำข้าว
ครับ
ครับ
ที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ผู้รังไกลมองไงคะ
ก็ อันนี้ก็ว่ากันตรงไปตรงมาเลยนะครับเมื่อวานก็ฟังอยู่นะครับก็ถือว่า รัฐบาลเนี่ยก็ยังไม่สามารถจะตอบปัญหานักข่าวได้อย่าง ชัดเจนเท่าไหร่นักนะครับก็คงต้องรอดูคณะกรรมการกขชนะฮะที่ทางรัฐมนตรีพาณิชย์ช่วยพาณิชย์ช่วยคลังเนี่ยพยายามจะบอกว่าขอให้ดูตัวเลขตรงนั้นเป็น ที่สิ้นสุดอีกทีหนึ่งก็คงประมาณสัปดาห์หน้านะครับก็
ค่ะ
ครับ
ติดตามกันไปแต่ว่า นักข่าวที่ซักเนี่ยก็ ไล่ รัฐมนตรีได้พอสมควรแต่ว่าคมความคิดของนักข่าวบางส่วนเนี่ยก็ยังไม่ลึกพอแต่ขณะเดียวกันเนี่ยทางฝ่ายการเมืองเนี่ยก็ยังตอบไม่ค่อยจะแจ้งนักอันนี้ก็ว่าตรงไปตรงมาครับ
ครับ ครับ
ค่ะก็มีคำถามฝากทิ้งท้ายนิดนึงบอกว่าน้องปอยคุณพ่อเกตคุณเรืองไกรคดีเสื้อแดงตัดสินแบบสุกเอาเผากินคดีตัวเองกับเก็บไว้จนหมดอายุความค่ะจากลุงธนงศักดิ์มุกดาหาร
เอาละครับ
ครับผม
นะครับ
นะคะค่ะแล้วก็รวมถึงให้กำลังใจเสื้อแดงทั่วประเทศบอกว่า พูดถึงถวิลเปลี่ยนสีอยากกลับไปทำงานใช่ไหมก็สองคำถามตอบได้หรือยัง
ครับ
ครับ
ก็คือคำถามที่เคยฝากไว้แล้วก็รวมถึงพี่แม็กพี่แม็กกี้แดงนิวซีแลนด์บอกว่าชอบอาจารย์เรืองไกรมากให้กำลังใจชาวเอเชียอัปเดตทุกท่านขอให้อาจารย์เรืองไกรเปิดเผยข้อกฎหมายให้ชาวรากหญ้าอย่างนี้ตลอดไปนะคะจากเด็กเลี้ยงควายอีสานนะคะมีตำรากฎหมายไว้อ่านทุกคนเวลาไปเลี้ยงควายครับน่ายกย่องมากนะคะจำไว้สำหรับตลก
ครับ
ครับ
เอาละครับทิ้งท้ายไว้สั้นๆนี้นะครับคุณเรืองไกรครับเอเชียอัปเดตพบกับประชาชนนะครับ
ค่ะ
ครับ
เอ่อเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราไปสัญจรที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็เชียงใหม่
ครับ
ปรากฏว่ามีพี่น้องนะครับประชาชนที่จังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่ถามว่าเอ๊ะแล้วรายการเนี่ยมันจะออกเมื่อไหร่นะฮะเพราะว่าเอเชียอัปเดตเนี่ยลงไปพบกับประชาชนนะครับในตอนชมรม Family of ยิ่งลักษณ์ทักษิณ
ครับ
นะครับกับวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่ นะครับท่านผู้ชมครับของดีเจบุ๋มที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็ดีเจอ้อม เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับเทปจะออกอากาศนะครับก็ในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับหลังข่าวภาคเที่ยง สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกานะครับพี่น้องประชาชนที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่นะครับที่วันนั้นทางเอเชียอัปเดตไปทำกิจกรรมก็สามารถจะติดตามรับชมได้นะครับโดยวันเสาร์นี้ครับเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาจะเป็นนะครับเอเชียอัปเดตพบประชาชนนะตอนอาณาจักรคนเสื้อแดงแล้วก็วันอาทิตย์คือวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นเอเชียอัปเดตพบประชาชนนะครับตอนชมรม Family of ยิ่งลักษณ์ทักษิณนะครับที่จังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่ครับวันพรุ่งนี้ก็ สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาครับ
ค่ะวันนี้หมดเวลานะคะกับขอบพระคุณค่ะคุณเรืองไกร
ครับ
ลีกิจวัฒนะอดีตสวสรรหาที่มาให้ความรู้กับเราค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับคุณเรืองไกรครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะหมดเวลานะคะสำหรับรายการประชาชนข่าวกับดิฉันตรีชฎาศรีธาดาค่ะ
สวัสดีครับ และผมสุรชาติตันติธนไพศาลครับ
ค่ะพรุ่งนี้พบกับคุณเรืองไกร ลีกิจวัฒนะอีกวันหนึ่งค่ะวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ประชาชนต้องสนใจข่าว ติดตามเรื่องราว สาระความจริง ทันโลกทันเหตุการณ์ทันทุกสิ่ง อยู่กับความจริง เหตุบ้านการเมือง ประชาชน